ขยับตัวทำอะไรก็โดนจับตา ต่าย ชุติมาเจอดราม่าลงอีกครั้ง ถูกแซะแรงหลังได้รางวัลแม่ดีเด่น ดูเหมือนว่าต่าย ชุติมาจะเป็นที่จับตามองจากหลายๆคนเป็นอย่างมาก และเมื่อไม่นานมานี้เธอได้เข้ารับรางวัลคุณแม่ดีเด่น ประจำปี 2023 แต่งานนี้ก็ไม่วายเกิดดราม่า มีชาวเน็ตเข้ามาแสดงความคิดเห็นมากมาย ไม่ว่าจะเป็นใช้อะไรตัดสิน แม่ 94 เลี้ยงลูกแฝดพิการมาทั้งชีวิตแบบนั้นสมควรได้รับ แล้วลูกกตัญญูคือแม่ดีเด่นด้านใดคะ เอ้า เห็นแต่ลูกอยู่กับพ่อ ใครก็ได้ช่วยอธิบายให้สังคมรับทราบหน่อยค่ะ ตลก ใครกำลังมีกระแสก็เอามาเป็นแม่ดีเด่น ไม่เหมาะสมที่จะได้รับ เอามาตรฐานอะไร ส่วนใหญ่อยู่กับพ่อ แม่เลี้ยงเดี่ยวเรา เด่นคือเลี้ยงคนเดียว จนลูกจบการศึกษาและแม่ที่ไม่รวย กระโปรงค่ะกระโปรงกาลเทศะควรมีค่ะ ต่อมามีชาวเน็ตรายหนึ่ง ได้เข้ามาคอมเมนต์ใต้โพสต์หลังเกรียนคีย์บอร์ดแซะแรง โดยโพสต์ดังกล่าวเขียนว่า ใน TikTok มีคนถามว่าเอาอะไรมาตัดสินรางวัลแม่ดีเด่น อยากเข้าไปตอบ แต่ไม่ดีกว่า toxic ขอมาตอบในนี้ นี่ไงหลักฐาน ทำไมคุณต่ายถึงได้รางวัลแม่ดีเด่น เขาไม่เห็นกันหรือไง น้องสดใสน่ารักขนาดนี้ ได้ยินเสียงหัวเราะทีไรใจละลาย เติบโตได้สมวัย อยู่กับแม่น้องก็ร่าเริง อยู่กับพ่อน้องก็วางตัวได้เหมาะสม ครอบครัวอาจจะไม่สมบูรณ์แบบ แต่ก็เลี้ยงมาได้ดี เหมาะสมแล้วค่ะ โดยก่อนหน้านี้ต่าย ชุติมาได้ใช้พื้นที่บน Instagram Story ต่าย.ชุติมา แชร์โพสต์ทวิตแซ่บเวอร์ ส่งตรงไปถึงคนที่อาจจะรู้สึกไม่ชอบหรือไม่ถูกใจเธอ ทั้งๆที่ตัวเธอเองก็ไม่เคยไปทำอะไรให้ ซึ่งมีใจความว่าทุกคนล้วนถูกไม่ชอบขี้หน้า ทั้งที่เราไม่ได้ไปทำอะไรให้ เพราะงั้นขอบคุณที่แจ้งให้ทราบ แต่จัดการตัวเองนะคะ ไม่ไหวก็กรี๊ดออกมาได้เลย นอกจากนั้นแล้ว ต่าย ชุติมาก็ยังเขียนแคปชั่นสั้นๆ แต่ขยี้หนักมาก แนบมากับโพสต์นี้ด้วยว่า กรี๊ดเลยค่ะ กรี๊ดออกมาดังๆ พร้อมกับปิดท้ายด้วยสัญลักษณ์อีโมจิหัวเราะน้ำตาเล็ด ทำเอาแฟนๆที่ได้เห็นพร้อมใจกันเข้ามากดไลค์ให้กับความสตรองของนักแสดงสาวคนโปรดอย่างล้นหลามเลยทีเดียว และก่อนหน้านี้เป็นคลิปที่หลายคนเห็นแล้วยิ้มแก้มแตกไปตามๆกันเลย เมื่อนักแสดงสาวคุณแม่ลูกหนึ่ง ต่ายได้ลงคลิปความน่ารักของลูกสาว น้องพิพิมกับหลานสาวอีกคน และคุณลุงพล ซึ่งเป็นพี่ชายของเธอ โดยในคลิปคุณลุงได้พาลูกหลานไปเที่ยวกันอย่างสนุกสนาน และดูหลานพิพิมจะติดคุณลุงเป็นอย่างมาก จับภาพคือคุณลุงอุ้มหลานและลูกสาวของตัวเองแบบแบกหน้าแบกหลังกันไปเลย ซึ่งต่ายได้เขียนแคปชั่นไว้อย่างน่าเอ็นดูว่า ป๋าป๊าพลกับลูกหลานทั้งสองหน่อ และต้องบอกเลยว่าคลิปนี้เองเหล่าบรรดาแฟนคลับถึงกับต้องขยี้ตารัวๆและโฟกัสกันอย่างหนักมาก เพราะคุณลุงนั้นมุมด้านข้างละไม้คล้ายทิมพิธาเหลือเกิน และแต่ละคอมเมนต์ก็ใจตรงกันสุดๆ ลงความเห็นว่าเหมือนจริงๆ อาทิ มองป๋าป๊าพลเป็นคุณทิมทุกรอบ ละไม้กันมากนะ แอบเหมือนคุณทิมพิธา แวบแรกคิดว่าคุณทิม แอบลุ้นค่ะ ทำผมทรงเดียวกัน ใส่เสื้อคล้ายเลย คิดว่าคุณพิธา คิดว่าคุณพิธาค่ะ เป็นต้น ต้องบอกว่าเป็นครอบครัวที่อบอุ่นน่ารักมากๆ ลุงหลานพี่ชายน้องสาว